Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News เผยเบื้องหลังครม.อนุพงษ์หักอนุทิน รุมค้าน เลิก UCEP ประยุทธ์ปลอบใจ บิ๊กป๊อก ผนึกครม.รุมค้านเสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูล เสนอยกเลิก UCEP หรือ UCEP ด้านบิ๊กตู่พลิกเกม ปลอบใจ อย่าคิดเป็นเรื่องเสียหน้าในการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้เสนอให้ที่ประชุมครม.ทบทวนแนวทางการรักษาและเบิกจ่ายโควิด -19 โดยให้ผู้ป่วยโควิด -19 ไปรักษาตามสิทธิ์ พร้อมเตรียมการจะประกาศใช้โควิด -19 UCEP Plus โดยให้ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน ประกาศกับผู้ป่วยที่เป็นสีเหลืองสีแดง ให้ใช้บริการฟรีได้ทุกที่ ทั้งภาครัฐและเอกชนนั้น อย่างไรก็ตามที่ประชุมครม.เห็นว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และโอไมครอนยังระบาดเพิ่มขึ้น จึงขอให้กระทรวงสาธารณสุขนำเรื่องนี้กลับไปทบทวนอีกครั้ง ทั้งนี้เนชั่นทีวีได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวอินไซต์ในครม.ว่ารัฐมนตรีหลายคนรุมค้านเสี่ยหนูเรื่องยกเลิก UCEP เปลี่ยนเป็น UCEP Plus โดยมีรายงานว่าแม้แต่บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังร่วมซักค้าน ถึงขั้นที่นายกต้องปลอบใจว่าอย่าคิดเป็นเรื่องเสียหน้าเอาไว้สัปดาห์หน้าหรือ2สัปดาห์เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นค่อยเสนอมาใหม่นอกจากนั้นนายกยังกำชับให้เร่งจัดระบบอำนวยความสะดวกให้ประชาชนโดยเฉพาะเบอร์สายด่วนที่กลับมาโทรไม่ติดหรือโทรติดแต่ไม่มีคนรับอีกแล้ว แหล่งข่าวเปิดเผยว่าระหว่างการประชุมพลเอกประยุทธ์ทดลองโทรไปที่สายด่วน 1330 กลางที่ประชุมครม.ปรากฏว่าประสบปัญหาไม่มีคนรับและโทรไม่ติดจึงสั่งให้แก้ปัญหาด่วนด้านนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมครม.ว่าเรื่องการประกาศยกเลิก UCEP ครม.มีความเป็นห่วงต่อประชาชนให้กระทรวงสาธารณสุขกลับไปทบทวนและชะลอการประกาศออกไปก่อนเพราะจะต้องไปทำความเข้าใจและซักซ้อมการให้บริการและปรับบริการเพื่อที่จะรับผู้ป่วยสีเขียวเนื่องจากขณะนี้ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนทำให้มีผู้ป่วยสีเขียวค่อนข้างมากและมีปัญหาในเรื่องของการรับโทรศัพท์เช่น 1330 ไม่มีผู้รับสายไม่สามารถติดต่อได้ดังนั้นจึงให้ไปเพิ่มบริการให้ดีก่อนและยืนยันว่าขณะนี้ผู้ป่วยโควิด -19 ยังรักษาฟรีอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเนชั่นทีวี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ